มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นมะขามบอนไซ อ้นศิลปะก็กะว่าจะมาจัด เป็นมะขามบอนไซทรงแท่งนะพี่น้องนะ บอนไซทรงแท่งก็ส่วนมากสิเป็น บอนไซส่วนส้มพี่น้องเด้อ นี่ แต่ว่าผมอยาก ทดลองเบิ่ง เป็นต้นมะขามบอนไซทรงแท่งเบิ่ง ว่า <coughs> ผลจะออกมาจั่งใดพี่น้อง อันนี้เป็นการทดลอง และศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และฝึกหัดคือเอาพี่น้อง นี่ นี่ ก่อนผมสิไปใส่ทรงแท่ง ผมก็ได้ นี่แหละ อันนี้เพาะเมล็ด นี่ เพาะเมล็ด อันนี้ก็ ขั้นตอนแรก ก็เพาะ เมล็ดไว้ก่อนพี่น้อง นี่ พอเพาะเมล็ดไว้ใหญ่เติบ นี่ เราก็มาเสียบ ดึง กระถาง อีกกระถางหนึ่งที่เราเพาะเมล็ดไว้พี่น้อง นี่ เอามาเสียบใส่นี่พี่น้อง อันนี้คือขั้นตอนสอง นี่ เสียบใส่นี่แล้วก็รอให้ต้นมะขามเราใหญ่สักพักพี่น้อง นี่ นี่ พักฟื้นติดรากให้ดี นี่ ส่ำนี้ก็พักฟื้นติดรากดีพี่น้องเด้อ นี่ เราก็มาดึงออก ค่อยๆดึงออกพี่น้อง ก่อนสิดึงเราก็ เทดินออกก่อนพี่น้อง เทดินอยู่นี่ออกก่อน หรือเฮาใจเย็นให้ดีพอ เฮาก็ค่อยๆดึงออกก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ถนัดพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาเทดินออกก็สิดีพี่น้อง รากเฮาสิบ่ขาด <coughs> พอดึงออกแล้วเฮาก็มาเสียบ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง <coughs> นี่ ตัด นี่ ขวดพลาสติกที่เหลือใช้พี่น้อง นี่ นี่ ตัดปากออกจักหน่อย นี่ แล้วหาขวดน้อยมาใส่ นี่ ก็มีหลายสูตรพี่น้อง อันนี้เป็นขวดน้อยสองอัน นี่ ขวดเสมอกันเด้อ แล้วฝั่งนี้ผมก็ตัดคือกัน ฝั่งนี้ทดลองเป็น แก้วน้ำพลาสติก นี่ ก็ปาดบ่ได้งามปานใดพี่น้อง ฟ้าวพี่น้อง นี่ ก็มีหลายสูตรพี่น้อง นี่ ก็บ่ทันได้กล้า ต่อยาวปานใดพี่น้อง เพราะว่า บ่ทันได้รู้ผลลัพธ์พี่น้อง นี่ <coughs> นี่ บ่ทันได้กล้าต่อยาวปานใดพี่น้อง <coughs> นี่ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะพี่น้องเด้อ ฝึกหัดคือเอาพี่น้อง ลองไปปลูกมือพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอ้นศิลปะครับผม สวัสดีครับ